สวัสดีครับผมเฟิร์สนะครับจากช่องน้ำมันนำต้นกลมวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Moonlight Blade อีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ครับนั่นก็คือวิธีจัดสกิลคอมโบทวนในสาย PVP หรือว่า1-1 นั่นเองนะครับซึ่งสายนี้เนี่ยก็จะใช้ได้แค่1-1 เท่านั้นนะครับ 3-3 5-5 หรือว่าวอลกิลเนี้ยก็จะไม่นิยมเล่นสายนี้นะครับเขาเรียกว่าสายที่ 1 หรือว่าสายมังกรนั่นเองส่วนสายที่2ครับจะเป็นสายโลหิตหรือว่าสายแท้งพวกนั้นจะเน้นนิยม3-3 กับ 5-5 แล้วก็วอลกิลนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนสายที่1นะครับหรือว่าสายมังกรนั่นเองทีนี้เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการทำคอมโบในอาชีพทวนกันนะครับสำหรับ 1-1 PVP เนาะเริ่มต้นนะครับเราจะใช้ท่าพยัคฆ์พิโรธนะครับท่านี้นะเป็นท่าเปิดทุกครั้งเลยนะครับนี่เป็นการพุ่งเข้าหาศัตรูซึ่งท่านี้เนี่ยจะลดเกราะของศัตรูด้วยนะครับเวลาเราจะสู้กับคนเนี่ยมันจะมีหลอดขาวๆอยู่ด้านล่างครับก็คือค่าเกราะนะครับเมื่อเราใช้ท่านี้เนี่ยเกราะจะลดอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับต่อไปก็จะตามด้วยท่านี้ครับมังกรข้างเป็นการแทงเข้าไปเหมือนกันซึ่งตอนที่เราใช้ท่านี้เนี่ยเราจะกัน CC นะครับแล้วก็โดน damage เบาลง 50% นะทีเนี้ยก็จะทำลายเกราะฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับเท่ากับว่าเมื่อเราใช้ท่าพยัคฆ์พิโรธและก็มังกรข้างแบบโดนเต็มๆอ่ะเนาะเกราะฝ่ายตรงข้ามสีขาวเนี่ยก็จะหายไปหมดพอดีเลยนะครับเมื่อเกราะฝ่ายตรงข้ามหายไปให้เราใช้ท่ามังกรตวัดต่อครับก็คืองัดขึ้นงัดศัตรูให้ลอยขึ้นในกรณีที่ฝ่ายตรงข้ามเกราะสีขาวยังคงอยู่นะครับถ้ามังกรตวัดขึ้นจะใช้ไม่ได้ผลนะครับก็คือ CC ลอยจะไม่เกิดขึ้นทำให้เราเสียเปรียบทันทีนะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราจะใช้ท่ามังกรตวัดนะครับให้เราใช้ตอนที่เขาเกาะหมดเท่านั้นนะครับสำหรับท่านี้นะคอมโบก็คือเริ่มต้นปึ๊บแบบนี้พอเกาะเขาหมดตวัดให้ลอยเสร็จแล้วเนี่ยเราตามด้วยท่าทวนวายุครับเขาก็จะลอยนานขึ้นทีนี้เนี่ยเมื่อมันลอยนะครับลอยขึ้นไปอย่างเงี้ยฝ่ายตรงข้ามก็จะไม่สามารถเคาน์เตอร์ได้นะครับคอมโบแรกก็จะประมาณนี้ทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับต่อไปเป็นคอมโบที่2นะครับก็เปิดได้ท่าเหมือนเดิมปึ๊บแล้วก็ตีแค่ทีเดียวนะแล้วก็เปิดได้ท่า6ครับแปลงร่างมาแล้วก็ตีให้ครบ1ชุดนะครับแบบนี้ปึ๊บเสร็จแล้วตามด้วยท่า3แบบนี้ถ้าเกาะเขาหมดตวัดขึ้นท่า2ต่อแบบนี้ นะครับเทคนิคที่ 2 ก็จะประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เทคนิคที่2เนี่ยที่เราจะใช้ท่าที่มาสุดท้ายเนี่ยหรือท่าแปลงร่าง มักจะได้ใช้กับอาชีพกระบี่ แล้วก็หมัดนะครับสองอาชีพนี้เนี่ยจะเป็นตัวตีใกล้ทั้งคู่ซึ่งเขาจะมีกัน CC ทั้งคู่เหมือนกันฉะนั้นมักจะได้เน้นบวกกันตรงๆนะครับไม่ค่อยหนีกันนะไว้ง่าย ซึ่งท่าที่มาสุดท้ายของเราเนี่ย ในอาชีพทวนก็จะกัน CC เหมือนกันครับใน combo ที่เราใช้1ชุดเนี่ยเรากัน CC 6 วิเลยซึ่งเราสามารถแลกกับหมัดแล้วก็กระบี่ได้ถ้าเกิดเราใช้เป็น combo แรกเงี้ย ปึ๊บ ง้างท่านี้ เขากระโดดหนีทันพอเขากระโดดหนีทันเขาก็สามารถสวน skill ได้เรายังไม่ทันได้ใช้มังกรตวัดเลย ส่วนใหญ่ผมจะเจอหมัดกับกระบี่เนี่ยมักจะสวนแบบนี้ไม่ทันนะครับก็เลยต้องเป็นท่าพยัคฆ์พิโรธพุ่งเข้าไปแทงแล้วก็เปิด ulti เลยแล้วก็ตี1ชุด นะครับแล้วก็ตามด้วยท่า3เพื่อให้เขาเนี่ย หลบไม่ทันประมาณนั้นนะครับส่วนถ้าเป็น อาชีพคุยหรือว่าล่มนะครับหรือว่าทวนด้วยกันเนี่ยก็สามารถใช้ combo นี้ได้เหมือนกันเลยนี่ ก็คือพยัคฆ์พิโรธ มังกรข้าง แล้วก็มังกรตวัด ควบมายุข้างประมาณนี้ แต่จริงๆเนี่ยเราจะต้องเสริมลงไปอีกครับเราจะเสริมการโจมตีธรรมดาลงไปด้วยเพื่อ ให้เกิดประสิทธิภาพ combo 1ชุดเนี่ยได้ damage มากที่สุดนะครับทีนี้ต่อไปจะเป็นเทคนิค combo ที่3นะครับ เริ่มต้น แทง ตี ประมาณนี้1ชุด ก่อนข้าง ในช่วงที่มังกรข้างนะครับผมแนะนำเลยว่า ให้เรากระโดดตามไปด้วยนะครับเพราะว่า ฝ่ายตรงข้ามจะกระเด็นออกนะครับส่วนใหญ่จะกระเด็นออกเพราะว่าเกาะเขาหมดเพราะถ้าเกิดเกาะเขาหมดเนี่ยเราใช้ท่ามังกรข้าง ศัตรูจะกระเด็นออกทำให้ระยะห่างเนี่ย เราไม่สามารถใช้มังกรตวัดได้นะครับเข้าใจแบบนี้ก่อนทีนี้ จะเป็นแบบนี้ combo ครับ พยัคฆ์พิโรธ ตี ท่า3เขาก็เด็นปุ๊บ dash ไป1ทีตวัด โถยุข้าง แบบนี้ครับอันนี้ผมบอกเลยว่ากระเด็นแน่นอนส่วนใหญ่จะกระเด็นออกนะครับเราต้อง dash เข้าไป1ทีเพื่อให้เราตวัดโดนนะครับประมาณนี้ ต่อไปเดี๋ยวจะเป็น combo ชุดจริงๆนะครับที่เราจะต้องทำ มันจะต้องใช้การโจมตีธรรมดาเพิ่มเติมเข้าไปด้วย เริ่มต้นท่า5ปึ๊บ ตีธรรมดา ประมาณนี้1ชุด แทงเขาก็เด่น dash ไปตวัดแล้วก็ท่า2เลย พอเขานอนอีกก็ตี1ชุดเสร็จแล้วตามด้วย แปลงร่างครับแล้วก็ตี1ชุด เห็นไหมท่า5จะมาพอดีเห็นป่ะ ซึ่งท่าที่มาสุดท้ายเนี่ยจะลด cooldown ท่าพยัคฆ์พิโรธด้วยเท่ากับว่าเราจะวน loop ได้ แบบเมื่อกี้1ครั้ง นะครับนี่คือ combo ยาวๆแบบ1 loop นะ ไม่งงใช่ไหมเดี๋ยวจะมาทวนอีกครั้งหนึ่งสำหรับ combo ยาวๆนะครับเดี๋ยวรอ cooldown ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้ combo นะครับเต็มๆ1ชุดให้ดูนะครับ เปิดท่า5ปึ๊บ ตีธรรมดา1ชุด มังกรข้างปึ๊บแดดหนึ่งทีตวัด ทวยุทธ์หนึ่งชุดนะครับ ตีธรรมดาอีกหนึ่งชุดแปลงร่างเลยแล้วก็ตีชุดหนึ่งยาวๆ ปึ๊บประมาณนี้ นะครับถ้าห้ามาพอดีแทงอีกรอบหนึ่งตีธรรมดาหนึ่งชุด มังกรข้าง ตวัด ทวยุ ประมาณนี้นะครับส่วนตัวผมก็ยังไม่คล่องนะแต่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชม ทีนี้ เดี๋ยวมันจะมีอีก combo หนึ่งคือ combo ที่2ใช่ไหมที่เราจะใช้กับ หมัดและก็กระบี่นะครับ เดี๋ยวรอ cooldown ก่อนนะครับ ต่อไปเป็น combo ที่2นะครับที่เราจะใช้กับพวกหมัดแล้วก็กระบี่นะครับก็คือเปิดด้วยท่าพยัคฆ์พิโรธ ครับตีหนึ่งชุดแปลงร่างเลยนะครับ ไม่งั้นเขาจะสวนมาแล้วก็แลกกับเขาไปเลยอย่างนี้ ปึ๊บ ท่า3ต่อเลย ไม่ต้อง dash นะครับตวัดเลยครับเพราะส่วนใหญ่เขาอยู่ใกล้เราอยู่แล้ว ประมาณนี้ครบ1ชุด ถ้าวน loop ตรงนี้มาทำพอดีก็แทงไปอีกรอบครับตีได้1ชุด แล้วก็ออกมา ให้ออกเลยนะครับเพราะว่าเราหมดมุกแล้วถ้าเป็น combo นี้หรือให้เรากดปัดป้องไว้ครับถ้าเรากะจังหวะถูกให้เราเคาน์เตอร์ไป1ชุดเราก็จะใช้มังกรข้างได้พอดีในอีก1รอบเข้าใจใช่ไหม แต่บางทีมันก็ไม่เป็นอย่างนี้เสมอไปเพราะว่า ฝ่ายตรงข้ามอาจจะรู้มุกเราก็ได้นะครับบางทีรู้มุกทั้งหมดที่ผมสอน combo ไปเนี้ย ไม่ได้ครับว่าเราจะกดได้แบบนี้ทุกครั้งนะครับเพราะว่าฝ่ายตรงข้าม ก็มีมือมีตีเหมือนกันก็อาจจะสวนเรามาได้ทุกเมื่อนะครับซึ่ง combo เราเนี่ยถ้าเราหลุดหรือพลาดแม้แต่จังหวะเดียวก็คือโดนเขาสวน1 combo เต็ม ไม่งงเนาะฉะนั้น combo ตรงนี้เนี่ยจะใช้มีประสิทธิภาพได้ต้องเกิดความเคยชินและก็กะจังหวะ cooldown delay ให้เป็นนะครับแล้วก็การปะทะแต่ละอาชีพจะไม่เหมือนกันโดยเฉพาะกระบี่กับหมัดเนี่ยจะปะทะค่อนข้างยากครับแต่ถ้าเป็นขลุ่ยกับร่มเนี่ยจะปะทะค่อนข้างง่ายสำหรับอาชีพทวนเนาะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนเทคนิคเพิ่มเติมก็จะมี เคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์ก็คือการปัดป้องอย่างเงี้ย หลังจากที่เราใช้ combo ที่2เนี่ย loop เนี่ยมันจะวนมาแค่พยัคฆ์พิโรธ มังกรข้างมาไม่ทันเราอาจจะต้องปัดป้องรอไว้ก่อนเพื่อให้เขาสวนมาเราจะได้มีหนึ่ง skill เพื่อสวนเขา และเขาใช้มังกรข้างตามด้วยมังกรตวัด นะครับประมาณนี้แต่มันก็จะมีอีกเทคนิคหนึ่งถ้าเกิดเราพลาดนะครับพลาดอย่างเช่น เราแทงไปกี่ปุ๊บ กำลังตีธรรมดาเลยกำลังจะ มังกรข้างเลย บางทีเขา dash ออกทันหรือว่าเขาสวนมาทันอย่างเงี้ย ระหว่างนั้นน่ะ เราสามารถกดตัว T หรือว่าเคาน์เตอร์ครับกดเคาน์เตอร์ได้เมื่อเราเคาน์เตอร์ใส่เนี่ยจะลดค่าเกราะของเขาด้วยนะครับให้สังเกตดูว่าถ้าเกิดเขาโดนเคาน์เตอร์ตัว T เราอะแล้วค่าเกราะเขาหายไปให้เราตวัดได้เลยนะ แล้วก็ท่า2ต่อ พูดอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวไปทำให้ดูแล้วกันนะครับแล้วก็จะมีเทคนิคหนึ่งเป็นเทคนิคพิเศษก็คือเคาน์เตอร์นะครับส่วนเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ส่วนเคาน์เตอร์ไง ในกรณีที่ฝ่ายตรงข้ามรู้มากครับเขาจะเปิดเคาน์เตอร์แบบนี้ใช่ไหม แล้วเราดันเผลอตีไปเขาจะมีระยะเวลาในการใช้เคาน์เตอร์กลับมาเนี่ยประมาณเกือบๆ1วิหรือ 0.5 วิได้แหละ เราสามารถใช้เคาน์เตอร์สวนได้นะ งงไหมอ่ะสมมุติว่าเขาเปิดเคาน์เตอร์อยู่แล้วเราตีไปเขากำลังจะตวัดเรามาใช่ป่ะเรากด R ได้ ถ้าเรากด R ทันเขาตวัดกลับมาหาเราเราตวัดกลับไปได้นะครับ อ่ะพูดอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวลองไปปะทะให้ดูแล้วกันถ้าเกิดเจอคนแบบนี้อาจจะทำให้ภาพ slow หรือเป็นภาพค้างให้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลย <coughs> หนึ่ง exception อ่ะตรงนี้ต้องขอบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ PVP เก่งอะไรมากมายนะครับก็เป็นเทคนิคเฉพาะของผมเท่านั้นที่จะมาสอนให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ว่าทวนเนี่ยต้อง combo PVP ยังไงนะครับอ่ะ rank ผมเนี่ยจะอยู่แค่ดาบไม้บอกเลยไม่เก่งดูอัตราชนะ เนี่ยชนะ41แพ้16ซึ่ง rank ดาบไม้เนี่ยผมก็เริ่มแพ้บ่อยมากขึ้นครับก็มีคนเก่งๆเยอะนะครับแพ้ทุกอาชีพเลยจริงๆนะแต่ละคนเล่นเก่งมากๆเดี๋ยวผมจะลองไปสู้ให้ดูแล้วกันครับสำหรับ combo ทวนว่ามันประมาณไหนนะอาจจะมีแพ้บ้างชนะบ้างก็อย่าว่ากันนะครับไปรอบนี้เราเจอขุยนะครับ ค่อนข้างเสียเปรียบเรื่องระยะนะ อันนี้ผมแนะนำว่าให้เราแดชเข้าไป1ทีนะครับเราค่อยเปิดท่าพุ่งตัว ไม่งั้นเขาจะรักษาระยะห่างกับเรานะครับ แบบนี้เลย1ชุด ปึ๊บแดชเข้าไปงัด แบบนี้ครับเขาจะเคาน์เตอร์ไม่ได้ เสร็จแล้วแปลงร่างเลยครับแล้วตีต่อเอาจากการซีซี ตีหนึ่งชุดถ้าห้ามาปุ๊บ ต่อนะครับ ตีเกาะเขาแตก งัดครับ แบบนี้นี่คือ combo นะครับแบบนี้เลย พอระบบบุ๊กครับออกเลยครับป้องกันไว้ อย่างนั้นสวนไปครับ เกาะเขาหมดแล้วเห็นไหมเราจะทำซีซีได้ง่ายมากครับ งัดต่อ โอเค รอบนี้ถือเป็นตัวอย่างที่ดีนะผมว่าเขาน่าจะพลาดครับ คอมโบก็จะมานี้ ในกรณีที่ ฝ่ายตรงข้ามตั้งตัวไม่ทันมันก็จะได้ลูปประมาณนี้ครับรอบนี้เราเจอขุยนะครับเหมือนเดิมแต่คนละชื่อนะ เหมือนเดิมครับขุยจะรักษาระยะห่างกับเราผมแนะนำว่าให้แดชเข้าไปก่อน1ทีแล้วค่อยพุ่งนะครับ โอ้โดนจับ โอ้นี่ครับมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเสมอไปนะ คนนี้เขาเล่นเก่งนะครับเนี่ย เดี๋ยวเขาจะรักษาระยะห่างกับเราครับเห็นไหม โอเคครับแรงมากเลยขุนคนนี้ แทง ครับกอแตกแดกเข้าไปแล้วก็งัดครับแบบนี้นี่คือคอมโบของเรานะ โอ้แต่เลือดเขาไม่ค่อยลดเลยผมว่าพลังเขาน่าจะเยอะ ป้องกันเลยครับรอสวนปุ๊บ โหไม่ได้เลยรอบนี้ <laughs> เห็นไหม เนี่ยครับเป้าที่แพ้ก็จะมานี่แหละ คือเขาแรงมากเลยอ่ะ ตวัดไม่ได้ครับเพราะว่าเกาะเขาไม่หมดเห็นไหม สังเกตไหมถ้าเกาะเขาไม่หมดถ้าตีลอยเราจะใช้ไม่ได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ เป็นรอบที่แพ้ให้ดูเลยนะครับโอ้ผมว่าคนนี้เก่งนะ คอมโบแรงมาก พลังน่าจะเยอะหรือเปล่าไม่รู้ครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเบื้องต้นสำหรับ วิธี การจัด combo skill นะครับในอาชีพทวน PVP หรือว่า1-1นะครับสายมังกรก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับรอบที่ชนะ1รอบรอบที่แพ้1รอบอย่างที่บอกไปครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ skill play ของฝ่ายตรงข้ามด้วยไม่ใช่ว่าเราจะกด combo แบบนั้นได้ตลอดนะครับเพราะฝ่ายตรงข้ามก็มีมือมีตีนเช่นเดียวกันมี combo เช่นเดียวกันนะครับทีนี้ยังไม่รวมถึงค่าพลังที่แตกต่างด้วยนะก็มานี้กันครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ เล่นอาชีพทวนไม่มากก็น้อยนะครับจะได้มีกำลังใจในการ PVP มากขึ้นสำหรับวันนี้นะครับช่องแมวดำตัวกลมก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจุ๊บจ้า